ไปค่ะทุกคน วันนี้สามีบอกว่าทาสี <laughs> ทาสีห้องใหม่ ไปเบิ่งกันจ้าว่าเราได้สีหยังเด้อจ้าเด้อ <laughs> มาเบิ่ง มาชมห้อง โอ้ <laughs> my god สีเขียวค่ะทุกคน เขียว เขียวสวยมาก แต่ทำไมในกล้องดูสว่างกว่าเนาะ จริงๆ จริงๆ สวยมาก สีจริงๆ เขาสวยมากเลยนะคะ สีเขียว อันนี้มันน่าจะเป็นที่กล้องนางด้วยเนาะ เป็นนำกล้องนางด้วยจ้า สีมันเลยบ่ออกเข้ม คือจั่งในกล้องนี่สีจืดไปเลยจ้านี่ แต่ว่าของจริงอะสวยมาก สีเขียวสวยมากค่ะทุกคน อันนี้อ้ายเอาเทปติดข้างบน สีเหลืองๆ นี่จ้า แล้วเอาเทปติด แล้วทาสีมื้อนี้ แล้วทาแล้วๆ ทาแล้วๆ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น เบิ่งจ้า ค่อยสิเปลี่ยนพรมพื้นข้างล่างนะจ้าเนาะ อาจจะเป็นสี ยังบ่รู้เลยว่าจะเอาพรมสีใดเนาะจ้า อาจจะให้มันแมทกันกับฝาผนังสีเขียวนี่ละจ้า ตัวนี้เนาะ นั่นละจ้าทุกคน อันนี้นางก็มาอัปเดตห้องน้อย ห้องนี้ ห้องให้เบิ่งซื่อๆ เนาะจ้าเนาะ อันนี้ต่อไปจะเป็นเฮ็ดเป็นห้องทำงานอ้ายนะจ้า ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องทำงานจ้า
It's £28 square metre.
So say 20, yeah, £30 square metre, yeah.
พรม
28
Yeah. Okay. And that's your colour range, is it?
That's all they do in that, yeah. Because as I say, basically it's
หลากหลาย
one of their lower end prices, so they always play safe and do creams and beiges and greys.
โรงงานพรมเลยนะคะเนี่ย เยอะมากเลย นางพาไปเบิ่งทางนั้น เบิ่งค่ะทุกคน พรมเยอะมาก ตรงนู้นนางไม่ได้ถ่ายนะ มีคนอยู่ ก็จะเดิน อันนี้ก็จะอีกแบบนึง อันนี้ก็ถูกนะเนี่ย ตัวเนี้ยถูกมาก หาอันถูกๆ จะอย่าอันแพง เพราะว่าเดี๋ยวอีกจักหน่อยพวกนั้นก็จะเปลี่ยนอีกรอบนึง เยอะ เลือกพรมค่ะทุกคน เยอะ อ้ายตัดรากไม้ ครั้งแรกกับการตัดรากไม้นะคะทุกคน มันเป็น เอาต้นออกแล้วเนาะ ก็เหลือแต่รากมัน ต้นเขาให้น้องรุ่นน้องเขามาตัดให้ แล้วทีเนี้ยก็ยังไม่มาตัดตรงรากให้สักที รอไม่ไหว ซื้อเครื่องมาเองเลยจ้า กับครั้งแรกในการตัดเครื่องอะไรนะ เครื่องตัดไฟฟ้าค่ะทุกคน ซื้อมาเองเลย <laughs> ซื้อมาเอง หัดทำครั้งแรก โอ้ แบตนั่งยัง แบตเหลืออยู่นิดนึง พักดื่มชาค่ะทุกคน ว้าว เบิ่งลมจ้ะ ลมคักลมแน่ ดอกไม้ โอ้ <laughs> มันเนี่ย นางโกนเอาหัวมันไปปลูกข้างบ้านจ้า นางจะเอาไปปลูกข้างบ้าน อันนี้ เพราะว่าตรงนี้นะ จะรื้อสวนตรงนี้ออกจ้า ต้นไม้นี่ก็จะเอาออก ต้นดอกไม้เอาออกเบิดเลย แล้วก็ นี่นะ นี่ เอาไปปลูกข้างบ้านจ้าทุกคน เราจะเอาไปปลูกข้างบ้าน นี่จ้า ต้นดอกไม้ซุ้มนี่ นางจะกลนไปปลูกข้างบ้านเนาะจ้านี่ แบตนางก็จะเบิดอีกแล้วจ้า นางก็จะบ่ถ่ายหลายเนาะจ้าเนาะ นี่จะเป็นหัวอย่างนี้เลย แล้วก็จะไปปลูกข้างบ้านกันนะคะ เจียงอ้ายกลนเอาฮากไม้จ้ะทุกคน โอ้ เดียว ออกมาอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย นี่จ้า เตรียมไปปลูกกันเนาะจ้า เดินเล่นกันค่ะทุกคน แถวนี้หมู่บ้านสวยมากเลย น่ารักมาก เมื่อก่อนนางเคยมาดูบ้านแถวนี้นะคะทุกคน นู่นฝั่งโน้นทะเล ทุกคน เดินมาถึงนี่แล้ว เยอะ น้ำขึ้น โอ้ น้ำขึ้นค่ะทุกคน น้ำขึ้น โอ้ยเขาเล่นอะไรนี่กัน เขาแข่งเรือใบ เล่นเรือใบกันค่ะ ถึงแล้ว
Down to the sea.
Yes ไปเลย ทุบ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 ขอบคุณค่ะ โอ้ชายหาดเล็กๆ น้ำดำนะครับแถวเนี้ย ก็ไม่ดำนะ ก็ Seaweed สาหร่ายทะเล เนี่ยโอ้สามอัน สวยจังเลยอ่ะ <laughs> ดอกไม้ค่ะ เพื่อนบ้าน ดูแดดออกค่ะทุกคน แดดออกสวยจัง Sun sunny now ว้าว แดดออกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางรถไฟ เมื่อก่อนเป็นทางรถไฟนะคะ ตรงนี้ ทางรถไฟเก่าตำซั่วจ้ะทุกคน ส้มตำ ตำซั่ว แซ่บแซ่บมาเด้อจ้ามากินข้าวนำนาง อาหารมื้อนี้ของเราพิซซ่า ฝีมือคุณสานะจ๊ะ